เอาไหม
เลือกเบิ่งหลายอันหั้นนะ
บ่มี
บางคน
สบายดีสบายดีท่านผู้ชม
เขาถือ บางคนก็เขาซื้อถือ
พบปอกันคือเก่าทางช่องอีหลาพาม่วน ติดตามขอบคุณพี่น้อง
แต่ว่าเขาเฮ็ดเขียนของแท้นะของแท้นะ
มาเด้อ
เออ
กินนำกันเด้อ
แต่ว่า
ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
เขาปนกันหั้นนะ เขาขายปนกัน
เขาบ่สังเกต
ตำข้าวปุ้นแซ่บๆเด้อจ้า
กองเจ้าคือแจ้งคักเลย
แล้วก็พูดยามค่ำพี่น้องเอ้ย
นั่งงามๆเด้ออาจารย์เด้อแถม
ตามสไตล์นะ
ใกล้โมงซ้อนแล้วขออนุญาตนั่งแบบนี้เด้อ
ว้าภาพโป้เปื่อยก็มีอ่ะยันโดนแบน
ปล่อยไปเพียง
แบน
มาไม่จอย
ส่งนั่นล่ะ
เปื่อยแล้วทางนมเด้อพี่น้อง
ป่วยแล้วลูกอีแหวนนี่
เห็นบ่จ้อย สวัสดีสบายดีจ้าท่านผู้ชมมาเด้อจ้ามันนี่อยู่กับช่องอีหละพาม่วนเด้อจ้า
ไป ไปนั่งกินน้ำแม่จ้ะ
ตำข้าวปุ้นยั่วๆจ้า
ไปนมด้วยไปเอามากินนะมาให้อีลอยอีลอยดูดนะมาแล้วมันปล่อย
พันข้าวปุ้นเนาะ
แซ่บ
เออเลยแท้เขา
ให้เวอร์ขึ้นเด้อ
กูมากินกันยังวะ
ใหญ่แล้วได้แขนขากะวันเกิดนี่คาเป็ดเด้อป่าสิเขาไปกิน
สั่งอีกเนาะ
ได้นะโหนดมาได้นะตีนเฮ็ดเพิ่นโหนดให้แม่กำปั้นใช่มิงอะมิงอะแล้วมันอยากเฮ็ดนะ
วันที่24หรือวันที่22ก็
ซี
มันถึงว่าหยัง
อีละอีเอื้อยพอถึงวันที่27
คือวันอย่างก่อน
มื้อนี้วันที่
เดือนนี้หั่นนะ
บ่ชื่อวันขานกับวันพุธ
มื้อนี้ก็16
เออชื่อวันพุธ
ไล่เอ้า
21ถึงวันอาทิตย์
บ่
ชื่อวันพุธ
มันหา24แม่นมื้อนี้ก็10
แถวมาทางพี่ลูกบางกล้องแม่
บางกล้อง
เอาที่เงาะอีกแล้ว
ไปนั่ง
บ่เงาะได้ลูกพาพี่มานั่งทั้งแม่พี่ลูกกินโชว์ฮะ
มันจึงขอบก็สบายดี
ไปท่านผู้ชมอยู่กับอีหลาพามวนมากับว่า
16คาน17พุธ18พฤหัส19ศุกร์20 เสาร์21อาทิตย์22จันทร์23คาน24พุธเด็ก
คือวันพุธ
ไปบ่ปลาไม่มืด
ปลีมือตลาดจ้ะ
โดยบาย
จุดงามเลยจ้อยมันตลาด
เอาละว่ามื้อนี้เพิ่นล่ำตะกร้าเพิ่นจะล่ำจากได้รถเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าซื้อกระโปรงให้ได้แม่เอาสีแดงเพิ่นว่า
ฮู้จักเลยนะว่าตัวเองบ่แม่นทอมบัดนี้
ใส่กระโปรงแล้วไปโรงเรียนเด้อ
มันจะมีบอกอีกแต่ว่าเป็นปานนั้นผู้อีกให้ซื้อกระโปรง
ยังลูก
อยากได้กระโปรงเหรอวะ
เปิดตื่นคือวันเปลี่ยนใช่เนาะยันว่าอันลูกเหยียบงูมาใช่เนาะแซ่บบ่ลูกน้ำ
คำโอโอ
ไปซิมเด้อ สนับสนุนโดยโอวัลตินนะ
มันเป็นเปรี้ยวบอกมันติ้นมา
อืม
นะ เบิ้งซิมดูสินะ
แบบนี้พี่น้อง
ดำ
มันก็แซ่บแล้วเนาะ
ดำปี
กินบ้าง เลยลุย
มันสิซืนแล้วนะเฮ้ย มื้ออื่น
ในบ่าวมึงเป็นที่ว่าไปขายแล้วไปขายบ่
ซื้อเป็นนัว
มื้ออื่นนี่ก็ม่วนแล้วมื้ออื่นนี่ก็เตรียมเต้นละ
กินซีนนะ
มาแต่โรงเรียนแล้วก็นอนเว้นเลยบ่แม่นสิมานั่งหัว
พอแล้วให้จะไปได้รวมนะ พอดีเลยไปนำกันเอา
แต่กูบ่ถามเงินเดินทางให้เอาน้ำไผ่เจ้าถามสิแด้
เบอร์แล้วเบอร์ถามแล้ว
มาจึงท
ถามเลย
เรื่องของเจ้าได้นะเกี่ยวไปน้ำก่อน
เอาถามให้แล้วเป็นเพียงก็คือเราโทรมาเลย
เอาเงินทางไปเก็บที่หน้าป่ะเนาะ
ตายแล้ว
ำเอายังลูก
ติดกูไปแล้วติดนี่
นี่กินนมดิ
ติงติงกินแล้วนี่มันบ่เท่าเพชร
เบิ่งเบิ่งแม่เรากินก่อนเด้อ โอ้ยยังเผ็ดอยู่เนาะ
อาจารย์สาธิตเคยว่าให้แวเพิ่นว่าบ่แวดอก อันแห่งก็ พอหกหมอน้อยก็ ให้ไปเขียนอัน ใบละพักอยู่ <laughs> เมียมันขาดหลายนะ
เรื่องหึงอะ
เขาว่าใจเลยว่า
ทางที่ทางไปพุ่นอีกทางที่ทางไปพุ่นอีก
ท่านไปเอาให้มันแว
เอาสาธิตเรียกเขาไปแล้วบอก
เนี่ยอยู่บ้าน
เมียอยู่บ้าน
เอามันมา
อ่ะเมื่อปะเมียอยู่
อาเจ๊
คือบอกป้าอยู่พี่เนาะ
เมียกับปะอยู่พี่กับลูกมานอนนำมันเขาไปอยู่เจ้าไปเขาก็อยากมาอยู่บ้านเขาเนาะ
เอาบ่มีผู้อยู่นำ
ก็ได้
บ่ได้อยู่ของลูกเมียเนาะมือยาวมือนึง
โอ้มันยังยิงกันยามานอนนำเนาะยายทั้งแบะทั้งเป็ดแม่ละวะทั้งข่อยเขาอยู่เด้อ
นะอยากเอา มาจ้ะ
มากเว้ย
กินตำว่าพื้นเนาะ
กินแต่เลยว่าพื้นคนรถ
กูเทื่อ เปิดคลิปแล้วแม่นว่า
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าขอจบไปชั้นนี้เด้อพี่น้องเด้อไปแล้วสิ อัปเดตคลิปใหม่ให้เบิ่ง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมมันกดอย่างลูก
กดไลค์กดแชร์
เราคลิปกินเฟอ
กด Subscribe ให้ช่องฮาแน่บ๊ายบาย
เออกล่องจอมันซูมไปซูมมาเยอะ จอมันเป็นหยังบ่นิ่ง